เนี่ยเห็นเห็นแบบเห็นโฆษณาในเฟซอยู่นะว่ามีซอยจุ๊ด้วย
จ้ะ
นะครับ แต่เนื้อน่ากินมากเลยครับโอ้โหเนื้ออ่อนมากเลย เนื้อส่วนดีเลยนะครับ
เนื้อสัน นี่อันนี้เนื้อสัน
อันนี้คือส่วน
เนื้อสัน
เนื้อสันใช่ไหมครับอ่าเนื้อสันนี่ มันจะอ่อนนะครับ มันจะแบบไม่แข็ง นี่นะครับอ่า ก้อยก็ต้องใส่เลือดนะครับอ่านะครับ ใส่เลือดเข้าไปนะครับ ใส่หอม บางทีถ้าข้าวคั่วเราคั่วเองนะพี่น้องมันจะหอมกว่า
หอมจ้ะ
พริกอย่างเงี้ย บางทีเขาทำในเชิงอุตสาหกรรมเขาทำขายเนี่ยบางทีเขาผสม แต่ถ้าเราคั่วเองเราก็จะกำหนดความเผ็ดความอะไรได้นะ อืม ก้อยขมนะพี่น้องเสร็จแล้ว นี่นะครับ เนื้อมีการเก็บไว้ในตู้อย่างดีนะครับทุกคนเห็นไหม นะครับ ป้องกัน แมลงวันเข้านะครับ นี่นะครับ รับรองไม่มีแมลงวันตอมนะครับ ถูกสุขลักษณะนะครับ ถูกอนามัยอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ มันจะใส่ไว้ในตู้เย็นเก็บไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับอ่า ก้อยก็ต้องใส่เลือดนะครับอ่านะครับ ใส่เลือดเข้าไปนะครับ ใส่หอม นี่พี่เขาจะใส่หอมก่อนนะนะครับ
ข้าวคั่วพริกเผ็ดข้าวคั่วเอง
นี่ครับ
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
อ่าไม่ไม่เผ็ดเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ข้าวคั่วก็ต้องคั่วเองใช่ไหมครับ
ใช่
คือ บางทีถ้าข้าวคั่วเราคั่วเองนะพี่น้องมันจะหอมกว่า
หอมจ้ะ
พริกอย่างเงี้ย บางทีเขาทำในเชิงอุตสาหกรรมเขาทำขายเนี่ยบางทีเขาผสม แต่ถ้าเราคั่วเองเราก็จะกำหนดความเผ็ดความอะไรได้นะ นะครับส่วนมากคนทำลาบเขาก็จะ คั่วเองมากกว่า เพราะว่ากำหนดมาตรฐานได้มากกว่า
จ้ะ
นะครับ แต่คงแต่คงคือจังอาหารเหนือนี่แหละมั้งที่เขาเฮ็ดพริกลาบอยู่นะครับ
จ้ะ
นี่นะครับเนื้อสีแดงน่ากินเลยครับทุกคน ครับเสร็จแล้ว อืม ก้อยขมนะพี่น้องเสร็จแล้ว เออนี่นี่นี่โอ้เหมือนเนื้อปลามาคุโร่เลยครับ โอ้โหแบบ สุดๆจริงๆนะครับ อ่ะเอาเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยโค้ดอัพหน่อยโอ้โห นี่นะครับ ป๊าดนะครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผมก็บอกแล้วนะครับว่าสดใหม่ทุกวันนะครับ เนื้อใสขนาดนี้นะครับถ้าจะบอกว่าไม่สดนี่ไม่ใช่แล้วนะครับอ่า โอ้ยซอยจุ๊คือที่หวานจ้อยนั่นนี่เนาะ ป๊าดสุดยอดเลยนะเกี่ยวขมๆนะพี่เนาะ
ใช่
อาเห็นน้ำๆไหลๆเลยเว้ย นะครับ นี่นะครับ อ่านอกจาก นี่นะครับ เห็นไหมครับ สุดยอดนะครับ อืมนี่แหละเขาซอยจุอร่อยอร่อยกัน นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ทุกคนโอ้ย เห็นแล้วใจสั่นเลยครับ อืมเสือซอยจุนี่แบบ ถูกใจเลยครับแบบนี้ อืม ดูเข้าไป ช่ำๆแบบนี้เลย นี่นะครับโลละเท่าไหร่นะครับวันนี้
สองร้อยหกสิบบาทค่ะ
โหถูกมากนะครับโลละสองร้อยหกสิบนะยังไงก็ มาอุดหนุนกันให้ได้นะครับ นี่นะครับ โอ้สดๆครับผมอยากให้ไปดูเนื้อโอ้โหแดง
ก็เป็นรอยแดง
ซอยจุหวานกว่านี้ก็ไม่มีแล้วครับผมเนี่ยสีขนาดนี้นะครับ อย่างงามครับผมโอ้ อืเดี๋ยว เอาออกนอกๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใครที่ชอบสายเครื่องในก็ โอ้คันนาก็เพียบนะครับอืม ตับหวานก็ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับใครผ่านมาที่เอ่อ ที่ด่านขุนทดนะครับใครกำลังจะเข้าด่านนะครับยังไม่ถึงด่านนะครับมันก็จะมีแยก เอ่อถนนหาดน้อยนะครับทางไปเอ่อทางลัดไปพระทองคำนะครับ อ่านะฮะถ้าใครแบบ อยากจะได้เนื้อวัวสดๆนะครับยังไงก็แวะมาได้นะครับของลุงด้วงเขียงเนื้อนะครับอ่า สดใหม่ทุกวันนะครับอ่า ไม่ต้องมาเห็นกับตาก็ได้นะครับนี่ดูในคลิปนี้ก็สดแล้วครับ <laughs> หรือว่าถ้าอยากมาอุดหนุนก็นะครับตามที่ ผมเล่าเลยนะครับนี่นะครับ สด ขาใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับทุกคนดูใหม่ครับอู้ยอยากเห็นตรงนี้เออนี่นี่นี่โอ้เหมือนเนื้อปลามาคุโร่เลยครับ โอ้โหแบบ สุดๆจริงๆนะครับ อ่ะเอาเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยโค้ดอัพหน่อยโอ้โห นี่นะครับ ป๊าดนะครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผมก็บอกแล้วนะครับว่าสดใหม่ทุกวันนะครับ เนื้อใสขนาดนี้นะครับถ้าจะบอกว่าไม่สดนี่ไม่ใช่แล้วนะครับอ่า โอ้ยซอยจุขึ้นที่หวานจ้วยนั่นนี่เนาะ ป๊าดสุดยอดเลยเนาะแจ่วขมๆนะพี่เนาะ
ใช่
อาเห็นน้ำๆไหลๆเลยเว้ย นะครับ นี่นะครับอ่านอกจากนั้นเออผมลืมบอกเลยนะครับเนื้อตรงไหนนะพี่อันนี้เขาเรียกบ้านเต่าใช่ไหมครับ
อันเต่าค่ะ
อ่าสำหรับซอยจุนะครับอ่าวันนี้จะจัดไปนะครับหนึ่งโลไปเลยนะครับ เออนะครับ ดูครับทุกคน ดูครับพี่ปุ๊กเข้าป่าแล้วครับ ดูครับดูครับอืมมันเพิ่งมาเมื่อกี้นะครับสีมันก็จะชมพูแบบนี้ครับผม เดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆหน่อยครับ
อันนี้จะเอาเป็นชุดหนึ่งโลเนาะ
ครับชุดหนึ่งโลครับผม
รวมรวมข้างในเนาะ
ครับ นี่นะครับอืม นี่นะครับทุกคนนะครับ โอ้สดๆใหม่ๆนะครับ นี่นะครับอ่า มันเลยครับทุกคนนะครับ ซอยจุหวานจ้วยเลยนะครับอันนี้นะครับอ่า นะครับที่เด็ดเลย ยังไงก็ใครผ่านมาแถวพระทองคำนะครับยังไงก็แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้ครับผมเนื้อสดๆใหม่ๆทุกวันนะครับ สดๆแดงๆนะพี่เนาะที่ซอยจุนี่หวานๆนะ
จ้ะ <laughs> ซอยจุ ไม่เหนียว
เจียว ไม่เหนียวนะ
จ้ะ
โอ้ไม่น่าเหนียวหรอกครับสีอย่างนี้นะ
<laughs>
<laughs> นี่นะครับสวยงามนะครับอ่า สุดยอดจริงๆครับ ต้องโค้ดเอาไปใกล้หน่อย นี่นะครับอ่าทุกคนดูนะครับอ่าเดี๋ยวคุณป้าเขาจะพลิกเนื้อให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ดูความสดมันทุกคน โอ้โหนี่ครับ ป๊าด พี่น้องมึงเนี่ยพี่น้อง ส่วนนี้ต้องซอยจูนะคุณป้าเนาะนี่เนาะ
จ้าซอยจุจ้ะ
ป๊าดนะครับแจ่วขมๆนะครับโอ้นะครับใส่บีเยอะๆนะคุณป้าเนาะ
จ้า
ซอยตอนบางๆนะจิ้มลงไป
จ้า จิ้มลงไป
อือหือใส่พริกเผ็ดๆรสชาตินี่นึกว่าในหัวเลยนะ <laughs> นี่ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ใครอยากกินเนื้อสดๆนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนคุณป้านะครับเพิ่งมาใหม่ๆเลยครับ เนื้อสวยมาก
วันต่อวัน
นะครับเนื้อวัวไทยบ้านแท้ๆนะครับอ่า โอ้สุดยอดจริงๆ อ่านะ